มาพอชุดการแสดงกรีดกราย ของ วิทยาลัยนาฏศิลปนครศรี
หัดเอ่ยหัดทา ยกเนื้อศีราบูชา ทวา
โอ
สิบนิ้วเรียงราย
้
เกี่ยวหอยเป็นดวงพวงมาลา
อ๋อเป็นคนเมืองเชียงรายเนาะ ก็ก็ว่าคนงามแล้วแต่นะสายสวรรค์ขยันยิ่งนี่นะ
เป็นแบบโนรา
บรรยากาศดี
โนราปักใต้เนี่ยกัน
อืมลูกเต้นล่ะ <laughs> เออ
สืบสานคู่แผ่นดินเป็นศาสนาสิ้น นาฏศิลป์รวมสามัคคี ให้เรื่องงามความมีเลยขอจงก้าวไกล ก้าวไกลในสากล ขอจงก้าวไกล ก้าวไกลในสากล
โอ้มาแล้วครับ โอ้ โอ้ โอ้ร้ายมาก เป็นการแสดงที่ตื่นเต้นดีครับ โอ้โหเป็นการแสดงที่ตื่นเต้นดีครับ อ่ะ ม่วน อ่า ผมว่าไอ้ก้อนต้องทายท่าตะกี้แน่เลย <laughs> ไปปลดรอกาฬสินธุ์นะครับ ชุดต่อไป <laughs> น่าจะหนาวอยู่ครับ <laughs> แต่ตอนนี้อากาศ กำลังพอดี โอ้วันนี้ดูสดนี่ม่วนขนาดเลยครับ ฮ่าฮ่าโอ้โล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  โนราแนวใหม่ครับ อ๋อ อ๋อลอ๋อลเออ อ๋อ โอ้ สุดยอดเลยครับ ขอบคุณหลายๆเด้อ <laughs> อ้าว อ๋อ เออสุดยอด <laughs> สุดยอดสุดยอด